สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
สวัสดีค่ะพบกับนาทีข่าว NOW ยี่สิบหก ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสถานีตำรวจภูธรจะแนะรับแจ้งเหตุตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมกับเจ้าหน้าที่และชุดเฉพาะกิจทหารพรานปะทะคนร้ายขณะเดินลาดตระเวนบนเทือกเขาเขตบ้านไอกรอสอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาส เบื้องต้นมีคนร้ายเสียชีวิตสามคนตรวจยึดปืนอาก้าได้สองกระบอกปืน เอ็ม สิบหก อีกสองกระบอกและพบที่พักสิบแปดหลังและรอยเลือดคาดว่ามีคนร้ายได้รับบาดเจ็บ สามถึงสี่ คนซึ่งหลบหนีไปเจ้าหน้าที่จึงส่งชุดไล่ติดตาม สหรัฐออกประกาศเตือนพลเมืองในช่วงศึกยูโร สองพันสิบหก และกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องทั่วทั้งฝรั่งเศสและยุโรปเพราะมีความเป็นไปได้ที่อาจเป็นเป้าหมายของกลุ่มก่อการร้าย ทั้งนี้ศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป สองพันสิบหก รอบสุดท้ายซึ่งฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพจะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบ มิถุนายนจนถึง สิบ กรกฎาคมโดยมี ยี่สิบสี่ ชาติเข้าร่วมและคาดหมายว่าจะดึงดูดแฟนบอลจำนวนมากมายที่ฝรั่งเศส ติดตามข่าวสารบันเทิงและวาไรตี้ได้ทางช่อง NOW ยี่สิบหก ค่ะ